มันไหม้ไหมเนี่ย มันไหม้แล้วอ่ะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นรอบแรกของเรา
ไม่ชอบ
ครับวันนี้เราจะมาแกะน้ำตาลเบกกิ้งโซดา
แค่นี้นะ
กดก็แม่พิมพ์
นี่มีแม่พิมพ์นี่ของต้นข้าวเป็นอะไร
มด
เป็นรูปอะไร หัวใจของต้นน้ำอ่ะ
มด
เป็นรูปดอกไม้ หลายอันเลย
ดอกไม้ที่ยาก
เดี๋ยววันนี้เราทำแค่2อัน เราจะใช้น้ำตาลกี่ช้อนนะ
มาประมาณ
เป็นน้ำตาลทรายขาวกี่ช้อน เรามีอุปกรณ์แล้ว
น้ำตาล 5 ช้อนมา
พ่อต้องเปิดนี่ก่อน โอเคเดี๋ยว นี่พ่อจะเอาน้ำตาลมา มันต้องกี่ช้อนนะ
สอง
เอ้ย4ช้อน
4ช้อนเหรอ ได้กี่อันกี่4ช้อนอะ
4ช้อนครึ่ง
ได้กี่อัน
ได้
1 2 3
อันนี้4ครึ่ง
4 5ใส่น้ำตาล5ช้อนทุกคนนี่
5ช้อนเดียว คนว่าเราต้องคน
คน
ห้ามหยุดเลยนะ คนห้ามหยุดเลย
เราต้องเอาอันนี้คน
ค่อยเลย
ขยับไป
มิ้น
นี่ ตอนนี้พ่อมาเป็นคนทำแล้วเนี่ย
เชฟกระทะห้าง
เราต้องคนอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ
ใช่
คนไปกี่ปีก็ไม่ได้ คนไปกี่ปีก็ยังไม่ได้อีก
ต้องรอให้มันละลาย
พอละลายเสร็จเราก็เอาเบกกิ้งโซดาใส่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้จะเป็นเบกกิ้งโซดา
ให้มัน
ของเรามีอยู่แล้ว
ให้สีมัน ว่านะบอกว่าห้ามหยุดไม่ใช่เหรอ ต้องคนให้ตัวมันจุดจะละลาย
มันหยุดได้ มันต้องให้ละลายอะตอนละลายห้ามหยุด
ไม่ได้
ถ้ามันละลายแล้วห้ามหยุด
เพราะว่า ไม่
มันจะไหม้ติดกระทะไง
พ่อระวังเหมือนที่หนูให้ดูนะ
ว่าระวังมัน
มันเริ่มละลายแล้ว
บุ ว่าระวังมันพอง
อันนั้นก็ใส่เยอะเกิน
ต้องใส่ประมาณนี้
ใช่ เราก็ต้องคนไปเรื่อย นะ
คนไปเรื่อย
คนไปเรื่อยเริ่มละลายแล้ว เห็นไหมเริ่มละลายแล้ว
โอ้
ละลาย
เขาใช้น้ำตาลทรายขาวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาใช้น้ำตาล
อี มันต้องเป็นแบบ
เคี่ยวจนไหม้เลยนะ แล้วเบกกิ้งโซดาเขาใส่ยังไง
เขาใส่ ช้อนเล็กแล้วก็เทใส่เขาคนต่อ
เดี๋ยวเตรียมช้อนเล็กมาให้พ่อ เฮ้ยนี่ก็ได้มีช้อนนี้อยู่
เอ๊ะ
ต้องค่อยๆใส่ใช่ไหม
ใช่ใส่ เล็กๆนะ
เดี๋ยวเราคนก่อน นี่ทุกคนตอนนี้น้ำตาลเป็นสีเข้มแล้ว
ใส่เบกกิ้งโซดาเลย
ใส่ยัง
ยัง
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวตัวน้ำคนไว้หน่อย คนไว้คนไว้คนเร็วๆคน
ร้อนมาก
คน
อู้
เฮ้ย
เหมือนไหม
เหมือน
โอ้ยพ่อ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 
พอยังพอยัง
พ่อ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 
อันนี้พอยัง
พอแล้ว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 เอ๊ะไปเยอะเย้
พอแล้ว
เย้
พองเลยนะ
เอาไปเอาอะไรกดดีถอยก่อนเร็วถอย
ไปหาของ
มันไหม้ไหมเนี่ย มันไหม้แล้วอ่ะ มันไหม้เหรอ
ไม่รู้อะแต่กลิ่นมันเหนียว
มันไหม้อ่ะ มันไหม้อ่ะ
ดำ
ทำไม่สำเร็จ
มันไหม้อ่ะ มันไหม้ใช่ไหม
ใช่
นี่ทุกคนอันนี้เป็นรอบแรกของเรา
เอ๊ะไม่ชอบ
ดู
ขอไปแกะเล่นได้ไหม
เดี๋ยวให้มัน ให้มันแห้งก่อนนะเดี๋ยวเรามาแกะกันอันนี้เป็น
แม่บ้าน
รอบแรกของเราเนี่ยไม่รู้จะยังไงเนี่ยดำปึ๊ดเลยเดี๋ยวเรามาทำใหม่อีกรอบนึง
แม่
และเราก็ทำสำเร็จกันแล้วหลังจากที่ทดลองกันมา2 ครั้งกว่าจะได้เป็นรูปร่างอย่างนี้นะทุกคนนะโอ้ยเจ๋งอ่ะของพี่ต้นน้ำเป็นลายดอกไม้นะของต้นข้าวเป็น หัวใจ
แกะง่ายๆมันต้องใช้มือ
ใคร แพ้นะจะเหมือน Squid Game เลย
ใครแพ้ต้องกินมะม่วงเบา
ใครแพ้ต้องกินมะม่วงเบานะ
เปรี้ยวมาก
เริ่มกันยังเริ่มเลยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองต้น only จะแกะสำเร็จหรือเปล่า
ไม่ต้องจับเวลาได้ไหม
ไม่ต้องจับเวลาค่ะไม่จับเวลาค่ะแต่ห้ามทำแตกนะคะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วจะได้หรือเปล่านะ พ่อใส่เบกกิ้งโซดาน้อยไปหน่อย แต่มันก็โอเคนะดีกว่าที่เราไปซื้อที่ตรงสนามบินอีกใช่ไหม
ใช่
อันนั้นแข็ง เอ้ย
เดี๋ยว
เอาเลยรีบทำรีบทำไม่เป็นไร
แต่นิดเดียว
ยังเป็นรูปร่างอยู่ มันหนาไป
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวทุกคนนี่ดูน้องต้นข้าวดูไม่มีความกลัวเลย <laughs> ใครแตกกินมะม่วงเบานะใครแตกกินมะม่วงเบานะ เอาเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูทุกคนดูพี่ต้นน้ำกำลังละเมียดละไม พ่อช่วยอันนี้ออก คือจริงๆพ่อเอากระดาษใส่เพราะว่าเอาใส่ถ้วยมันเอาออกไม่ได้ เก็บกันด้วยนะดูดิมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย
ฮะ
เอ้ย
เอาไว้ไหนอ่ะ
เอามานี่เอามานี่เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ต้นข้าว ต้นน้ำ โอ้โหดูต้นข้าวดิไหนดูที่ดูรูปหัวใจดูรูปหัวใจ โอ้โหดูทุกคน
แต่ตรงนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหน่อยเดียว ให้ดูต้นข้าวเสร็จไปแล้ว 80% ของพี่ต้นน้ำอันนี้พี่ต้นน้ำเลือกเองนะ
เสร็จแล้ว
เอ้า จะเสร็จแล้ว เฮ้ยของต้นข้าวสำเร็จนะทุกคนไหนนี่ดูอะเป็นรูปจะแหว่งไปนิดนึงนะต้องไปกินมะม่วงเบาอะแหว่งไปนิดเดียวไม่เป็นไร นี่โอ้ดูพี่ต้นน้ำเป็นรูปดอกไม้ดูสิ
ใช่ไหม
ได้ไหมต้นน้ำลองบิเลยเหมือนของน้องอ่ะ
พี่นัทต้องใช้มือ
ต้องใช้มือ
ไม่
ไม่เป็นไร ลองดู
ไม่พี่นัทชอบกินมะม่วงเบาไม่ใช่เหรอเอาเรือดิ
พี่น้ำชอบกินมะม่วงเบาไม่ใช่เหรอต้นพี่น้ำก็แพ้อยู่แล้ว โอ้ยนี่เหมือนในหนังเลยอะ ติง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 
ว้าว
มือ ใกล้แล้วมันไม่ได้แข็งเหมือนที่เราซื้อ อันนั้นเราซื้อที่ ชิ้นละเท่าไหร่นะ15 บาทใช่ไหม แพงมาก รู้งี้เรามาทำเองดีกว่าเฮ้ย
เกือบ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 
เนี่ยเป็นไงล่ะสุดยอดเลยอะ
พ่อไปเอาจานให้หน่อยได้ไหมใช่ไหม
โอ้โหช่วยไหมพี่บอกน้องบอกช่วยไหม เฮ้ต้องเลียอีกรอบป่ะตัวน้ำ
ไม่ ถ้าพี่น้ำเรียนแล้วมันจะแตกนะ
แป๊บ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  ชอบไหม ตามสัญญาแล้วนะพ่อทำให้แล้วนะตามสัญญานะ
เมื่อวานหนูร้องไห้
ร้องไห้เหรอ เมื่อวานไม่ว่างไง เมื่อวานพ่อไม่ว่างไงพ่อทำ ธุระหลายอย่าง ตัวน้ำเริ่มเลยแกะเลยจิ้มเลย
ใช่ไหม
เนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดา
ถ้าหนูทำแต่งนี่หนูชอบกินมะม่วงเบา
ว้า ไปเลย ไปโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อยทำกันใหม่ โอเคไหม
โอเค
เนี่ยมันมีความยากความง่ายอยู่นะคือจริงๆของน้องต้นข้าวก็ ถ้าเอาตามเกมก็ไม่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไร พี่ต้นน้ำก็ได้ไม่เป็นไรสวยแล้วโอเคต้นน้ำสำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
มองกล้องด้วยสิ
แป๊บนึง
อ่ะบอกเพื่อนๆหน่อย
สำหรับวันนี้สองต้น only ได้แล
ก็ไปก่อนนะครับทุกคน
้ว
เย
เย้้ สำหรับวันนี้สองต้น only ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้โอกาสหน้าดูคลิปอื่นกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย